ครับผมกลับสู่ช่องรถไฟฟ้า 100% นะครับ ตอนนี้ผมมาชาร์จรถทริป ลงใต้นะครับ ชาร์จครั้งแรกที่ ปั๊ม PT สาขาหัวหินนะฮะ แต่ถ้าเรามุ่งหน้าลงใต้เนี่ย ให้เรากลับรถ1ครั้งนะฮะ ปั๊ม PT สาขาหัวหิน หน้ารถจะหันเข้ากรุงเทพ แต่กลับรถไม่ไกลครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมลงไป เสียบหัวชาร์จก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยว ไปชมภาพกันต่อ รวมถึงบรรยากาศภายในปั๊มด้วยครับผม รับชมกันต่อเลยนะครับ ครับผมเชื่อมต่อเร็วมาก เชื่อมต่อเร็วมาก ผมไปลุ้นดูตัวเลขเมื่อกี้ เริ่มต้นที่ 55% นะฮะวันนี้ รับที่ 88.6 เลยครับผม โอเค เดี๋ยวพาเพื่อนชม บรรยากาศภายในปั๊มกันนะครับ ไปรับชมต่อครับผม ครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่า เริ่มที่ 55 ตอนนี้ก็ 63 ยัง 88 ตลอดครับ วันนี้เร็วมาก และแม้ระบบควบคุมอุณหภูมิของแบตเตอรี่กำลังทำงานอยู่เนี่ย มันก็ยัง 88.5 มาตลอดนะฮะ เกือบ 10 ตั้งแต่ 55 ละ โดยอย่างเช่นเคยครับ ตั้งแต่ผมอัพเฟิร์มแวร์เนี่ย ผมจะดับรถก่อนนะฮะ วันนี้ก็ดับรถก่อนเลย โอเค เดี๋ยวพาชมบรรยากาศภายในปั๊มกันนะฮะ นะผม เดินไปเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยว หาจุดนั่งด้วยฮะ อันนี้บรรยากาศจริงครับผม การมาเที่ยวจริงเลย โอเคในแอป ทำงานตรงกันเป๊ะ เหลืออีก43 นาทีนะฮะ แต่ว่าต้องดูสถานการณ์ว่าถ้ามีคนมาต่อผมก็จะ กดหยุดก่อนนะฮะ โอเค นี่นะครับ ผมล็อกรถเลยนะ ครับผม นี่ครับก็อยู่ที่ เมื่อกี้ตอนต้นคลิปถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะฮะ อยู่ที่ปั๊ม PT สาขาชะอำนะฮะชะอำ เรียกว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเคยสังเกตนะจุดที่เลี้ยวเข้าชะอำ-หัวหินเนี่ยนะ เขาจะมีปั๊มบางจากใหญ่ๆเลย บางจากก็จะมี PA Vota แต่อันเนี้ยเราจะต้องกลับรถก่อน ซึ่งถ้าดูระยะจาก ที่ห่างจากปั๊มบางจากนั้นก็ ไม่น่าถึง10 กิโลนะฮะประมาณ เพราะว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามปั๊มบางจากนั้นนะฮะเยื้องๆเพราะฉะนั้นอันนี้ปั๊ม PT นี้ต้องกลับรถก่อน1ครั้งนะครับแต่จุดกลับรถนั้นไม่ไกล ไม่ไกล โอเค เดี๋ยวผมขอถามนะผมนิดนึงนะว่าอยู่ที่หน้าแม็กมาร์ทเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวไปชมกันต่อครับผม โอเคครับนะให้นะถือเสบียงไปละได้ที่นั่งได้ที่นั่ง โอเค อันนี้ก็อยู่ที่ร้าน แม็กมาร์ทนะฮะสาขา PT ชะอำนะ เขาเปิด24ชั่วโมงนะโอเค นี้เราก็จะดูว่าภายในปั๊ม PT สาขาชะอำเนี่ยมีอะไรบ้างนะ โอเคตอนนี้มันก็จะ ทางแดดเปรี้ยงนะฮะตรงนี้ ผมว่าผมเดิน มุมนอกดีกว่าไหม โอเค จากจุดชาร์จรถนะฮะซึ่ง สวยนะ ผมชอบนะ มีดอกลีลาวดีดอกลั่นทมด้วยอ่ะ ปั๊ม PT สาขาชะอำนะครับผม บางครั้งเขาเขียนว่าชะอำ5นี่ก็ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า มันมีสาขา1 2 3 4ด้วยเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าปั๊ม PT สาขาชะอำเนี่ย จะมีแค่แห่งนี้แห่งเดียวนะฮะจะต้องกลับรถก่อน ถึงจะเจอจุดชาร์จรถนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็มาถึง ด้านโน้นก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะครับผม ตรงนี้แดดมันจะย้อนแสงนะครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมขอ รอรถบรรทุกออกไปก่อนนะฮะ โอเค เนี่ยครับจากทางเข้าซึ่งกลับรถมาแล้วหนึ่งครั้งนะ ฝั่งตรงข้ามถ้าเราไม่ได้กลับรถก็คือปตท. ซึ่งอันนั้นไม่มีนะไม่มีอันนี้ไม่มีจุดชาร์จ เนี่ยครับที่ป้ายด้านนอกเห็นเลยนะ อันนี้เป็นป้ายที่น่าจะทำทุกแห่งเลยนะ ป้าย PT แล้วก็มีสัญลักษณ์ EV ด้วย โอเค นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเร็วๆเลยนะ โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้โหร้อนมากเลย โอ้ร้อนจริงนะฮะ นี่ครับจุดชาร์จรถมีต้นลีลาวดีนี่ผมว่า work มาก ผมเลือกที่จะถ่าย เดินวงนอกเพราะว่าบางครั้งก็มีคนนั่งอยู่อะไรเงี้ยนะครับผม มีร้านแม็กมาร์ทเปิด24นะฮะ ด้านในก็ นี่ผมใส่แว่นนะเนี่ยผมก็ รู้สึกว่าร้อนมากเลยส่วนติดต่อส่วนออฟฟิศนะครับ แล้วก็กาแฟพันธุ์ไทยอยู่ด้านในเลยนะ ช่องเติมลมเอ๊ะเสียดายไม่มีโรงอาหารเนาะ เขาอยู่ระหว่างปรับปรุงป่ะฮะ น่าเสียดายตรงนี้นิดนึงนะ ด้านในไม่มีโรงอาหารนะครับวันนี้ก็วันที่ 20 มกราคม 2566 นะฮะ มีผลไม้สดจากสวน
ขอบคุณค่ะจ้า
ครับจากสวน
ค่ะของในสวนเองไม่ได้ฉีดยาเลย
อ๋อ ไม่ได้ฉีดยานะครับชมพู่นะฮะ โอ้โห
ค่ะไม่แพงแล้วค่ะ
ครับผมได้ครับ แล้วก็มีของฝากนะ จากเพชรบุรี ก็ กาแฟพันธุ์ไทยนะครับผมกาแฟพันธุ์ไทย ด้านในก็ห้องน้ำนะฮะ คุณแม่ได้ที่นั่งไหม เอ๊ะนี่อะไรครับเนี่ย
กำลังทานข้าวค่ะ
นี่อะไรครับเนี่ยโอ้โห
แกงส้ม แกงส้มแล้วก็
เตรียมพร้อมนะฮะ
แกงพร้อมมา
อ๋อ คุณน้าไปซื้อกาแฟนะ
ซื้อกาแฟอยู่
กาแฟชาเขียวใช่ไหมโอเคได้ครับ
ค่ะค่ะ อืม อืม
ครับ
พิซซ่าอยู่นี่นะ
อ๋อมีพิซซ่านะฮะอันนี้ฝีมือน้าแมวนะฮะน้าแมวโอเค
จ้ะ จ้ะ อืม
ฝีมือน้าแมวเอง
สองชิ้นนะ
ครับผมได้ครับ เสียดายโรงอาหารเขา เหมือนยังทำไม่เสร็จหรือว่าปรับปรุงอยู่เนาะ
อ่าฮะ
โอเค
ก็คงปรับปรุงอยู่
ปรับปรุงอยู่เนาะวันนี้วันที่20 มกราคม 2566ครับผม โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปรับชมช่วงสรุปช่วงท้ายกันนะครับนี้ก็ครบถ้วนภายในปั๊มแล้วครับผม มีร้านผลไม้กับร้าน อาหารของฝากอาหารทะเลแห้ง เพชรบุรี เป็นไงไหมครับ เฮ้ย
อร่อยขนมเข่ง
มีของหวานด้วย
ขนมเข่งอร่อยมากค่ะ
นี่ขนมเข่งก็ ฝีมือน้าแมวกับแม่วันกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโชว์พิซซ่าอีกทีได้ไหมครับเนี่ยฝีมือนะน้าแมวนะฮะอันนี้
อร่อยเจ้าเก่า
โอ้อันนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากนะครับเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้ ครับผม
อันใหญ่เบ้อเร่อเนื้อเยอะ
อร่อยมากครับ
กับเยอะ
นะ ฮะ
ติดต่อได้นะคะ
ให้เยอะครับติดต่อได้เลยครับช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย
ขนมเข่งอะขนมเทียน
อ๋อนี่ขนมเข่งน้าแมวนะคนนี้น้าแมว
ขนมเข่งขนมเทียน
ขนมเข่งนะขนมเทียน นี่เอาไปฝากญาติทางใต้ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็เมื่อกี้ก็แวะซื้อชมพู่ของเพชรบุรีด้วยนะ
นี่ค่ะ โล50
โล50เองนะ โอ้โหครับผม
นี่
โอเค
ก็เริ่มเบลอนี่
ฮะ
ลูกเบลอเลยลูกเบลอเลยนี่
ครับผม ดีฮะดีดี
สวยมาก
อุดหนุนคนพื้นที่นะดีมากเลย โอเค แล้วเราก็ซื้อ ของน้าผมกินเอสเปรสโซ่เอ้ยกินพันไทยเย็นนะครับแล้วของแม่กิน
ต้องเปิดปิดถุงว่าเดี๋ยวมันหล่นร่วง
ชาไทยเย็นนะครับ โอเคเมื่อกี้นี่ฮะ ก็กินไปด้วยนั่งดูไปด้วยเนาะ ก็ใกล้จะเต็มแล้วเหมือนกันนะโอเค นี่ผมเตรียมเดินกลับไปที่รถละ
หอมมะพร้าวป่ะ
ไม่
เมื่อกี้ก็เดิ
ถ้าจะกินจะก็ล้างเสร็จ
นดูตลอดนะว่ามีคนหรือเปล่า 93% ไป
ถ้าจะกินก็ไปล้างตรงนี้
เดี๋ยวกลับไปที่รถ
แต่ว่าเดี๋ยวไปกินปั๊มหน้า
โอเค
นี่อยู่ในรถ
เดี๋ยวนัดขยับรถมารับตรงนี้เนาะ
อ่า
ครับ เนี่ยฮะกาแฟพันธุ์ไทยอยู่ด้านหลังนะ ก็จะ มีที่นั่งแบบนี้ สบายสบายนะ โอเค เพียงแต่ว่าโรงอาหารเขายังปรับปรุงอยู่แต่ตรงนี้มีของฝากเพชรบุรีแล้วก็ ผลไม้คนพื้นที่ด้วยฮะน่าอุดหนุนอยู่ ผมกลับไปที่รถเลยเนาะ เมื่อกี้ระหว่างกินผมก็เดินมาดู ชะโงกหน้ามาดูตลอดเหมือนกันนะ เผื่อว่ามีใครมาต่อ ตอนนี้ก็ 93% ละไม่มีใครมาต่อก็เลย ก็ปล่อยยังกินไม่เสร็จนะเนี่ยก็เพื่อนๆก็เห็นกันอยู่เนาะ เรายังกินไม่เสร็จก็ไม่มีใครมาต่อเราก็ชาร์จต่อจนเต็มนะฮะ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์แบต แบบ LFP เนี่ยนะ ช่วงเดี๋ยวให้รถถอยก่อนครับ ช่วงต้นเนี่ยมันจะตกช้านะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นช่วงท้ายเนี่ย มันจะตกเร็วนะผมว่า เพราะฉะนั้นเราเดินทางไกลแบบนี้ถ้าเรามีโอกาสชาร์จนะ อันนี้ต้องย้ำว่าถ้าเรามีโอกาสชาร์จ เราก็ควรจะชาร์จให้เต็มไว้ก่อนในทริปเดินทางไกลนะครับผม โอเคเมื่อกี้ MG พี่ใหญ่ไปแล้วนะฮะ ZS EV ผมชอบดอกลั่นทมมากเลยดอกลีลาวดีโทษที นี่นะครับ แต่คิดว่าภาพปกขออนุญาต เลือกภาพถ่ายคู่กับ พี่ MG รุ่นพี่ใหญ่นะฮะ นี่ครับผมล็อกรถตั้งแต่ต้นนะ นี่ไง ตั้งแต่เริ่มชาร์จเลยครับผม แล้วก็ 96 ละยังรับที่ 33 อยู่ฮะ นี่ผมก็เข้ามาสรุปร้อนๆเลยนะ โอเค ไหนๆเราก็ดับรถแต่แรกละ เราดับรถแต่แรกไปแล้ว สรุป ช่วงท้ายก็จะไม่ได้ ก็จะพูดถึง ประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมามาบอกเล่ากันนะฮะ สิ่งที่เหมือนกันของ ATTO 3 คือ 1 เริ่มชาร์จจะได้ความเร็วสูงสุด ที่รับได้ของรถวันนี้ได้ที่ 88 ยาวเลยครับผม ยาวตั้งแต่ 55 จนมาถึง ประมาณนะฮะประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะ โดยประมาณนะฮะโดยประมาณ แล้วหลังจากนั้นพอ 80 ก็ลดลงมาที่ 33 เหมือนเดิม อันนี้เหมือนทุกตู้ครับผมสำหรับ ATTO 3 นะ จะเริ่มต้นชาร์จ ตามความเร็วที่รับได้สูงสุด ตามกำลังที่ตู้จ่ายด้วยแต่พอถึง 80 จะลดเหลือที่ 33 แต่ว่า จะได้ 33 ยาวไปจนถึง เนี่ยครับ 97 เลย 80 ถึง 97 ATTO 3 รับได้ที่ 33 นะครับผม ทั้ง 3 ตู้เลยนะครับ PEA EV Station แล้วก็ Elexa แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อสรุป ที่สรุปกันบ่อยๆ ก็เพราะว่า บางครั้งผมคิดว่าเพื่อนๆ ก็ดูไม่ครบทุกคลิปจริงไหม อาจจะเลื่อนบ้างผ่านบ้าง ก็เลยมักจะสรุป โน้ตที่ขึ้นมาว่า ระบบ ควบคุมอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ย กำลังทำงานเนี่ย เขาสามารถทำงานได้ไม่จำกัดว่า เราจะติดเครื่องไว้หรือเราจะดับรถก่อน อันนี้ไม่เกี่ยวเลย เขาจะทำงานแบบอัตโนมัติของเขาเลยนะ และวันนี้ผมดับรถก่อน เขาก็ขึ้นมาทำงานทันทีตั้งแต่แรกเหมือนกัน และเมื่อเขาทำงานเนี่ย การชาร์จก็ยังเร็วเหมือนเดิมนะฮะ ตั้งแต่ 55 ไปจนอย่างน้อย 65 ยังรับที่ 88.8 .5.6 อยู่ประมาณนี้ตลอดเลย แม้ว่าระบบคูลแบตเตอรี่กำลังทำงานก็ตามนะ โอเค เป็นข้อสรุปนะฮะ นี่ 98 ยัง 33 อยู่เลยนะ ผมถือว่าเร็วมากนะ ก็กลับมาดูที่แอปนะฮะ คุณน้ากับแม่ก็ ยังกินขนมอยู่ครับ <laughs> อย่างที่เห็นนะฮะ เมื่อเรายังกินไม่เสร็จ ยังพักไม่เสร็จแล้วก็ไม่มีใครมาต่อ แล้วก็ยังมีช่องว่าง เราก็ควรจะชาร์จให้เต็มนะฮะสำหรับทริปเดินทางไกล ตอนนี้ตกแล้วครับ 98 นี่ครับเขาจะมาตกที่ 98 เลยนะ สำหรับ ATTO 3 นะฮะ โอเคดีมาก ชาร์จไปแล้ว 26 นาที หรือพูดง่ายๆกินกันไปแล้ว นั่งพักกินกลางวันมื้อกลางวัน 26 นาที ยังกินไม่เสร็จ <laughs> นะผมแสดงว่าชาร์จรถ ใช้เวลาเสร็จก่อน สำหรับวันนี้นะครับสำหรับที่วันนี้นะโอเค ก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อเรายังกินไม่เสร็จ และยังไม่มีใครต่อ ก็จะส่งเพื่อนๆถึง 100% นะครับ แล้วก็จะทำให้ผมเดินทางได้สะดวกด้วยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ แบต LFP เนี่ย ช่วงจาก100ลงมา50เนี่ยมันจะตกช้านะ ค่อยๆช้าลงมาเรื่อยๆ แต่พอหลังจากต่ำกว่า50เนี่ย มันจะตกเร็วนะ ซึ่งรายละเอียดตรงเนี้ย ผมก็จะ ทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะครับ99ละ99 98คาดเคลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ99ยัง15กิโลวัตต์ เพราะว่าเคยดูคลิปคุณปาล์มเนี่ย รถบางรุ่นเพียงแค่ขึ้น80 85ก็ตกมาที่15แล้วนะ อันนี้ถึง98เลยครับผม แต่ไม่แน่ใจนะว่ารถรุ่นนั้นเป็น NMC หรือเปล่าผม ก็ติดตามช่องคุณตามนะครับเป็น FC อยู่99หรือ2นาที ก็เดี๋ยวส่งเพื่อนเพราะว่าผมคิดว่ามีเพื่อนๆบางคนที่อาจจะ ไม่ได้ดูทุกคลิปแล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ จะได้ดูข้อสรุปการคิดเงินของ Elexa ไปด้วยเลยนะ บางครั้งท่านเพื่อนที่ติดตามทุกคลิปเนี่ยผมจะขอขอบคุณมากจริงๆ แต่บางครั้งที่ผมพูดซ้ำเพราะว่า จะมีเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาใหม่ และอาจจะเพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยอะไรเงี้ยนะ ข้อสรุปต่างๆก็เลยอาจจะจำเป็นสำหรับ คนที่เพิ่งรับรถด้วย เนี่ยเดี๋ยวจะมาดูการคิดเงินของ Elexa ที่ผูกบัตรไว้นะฮะ ไหนๆผมก็ ดับรถแต่แรกผมก็ไม่เปิดแอร์นะ <laughs> ก็ร้อนนะ ร้อนอยู่ โอเค เพื่อช่องรถไฟฟ้า 100% ครับผม ซึ่งถ้าเป็นเคสสมมติ ถ้าเคสเมื่อกี้คุณน้าคุณแม่ยังกินขนมอยู่เลยเนี่ย ก็แปลว่าเรายังกินไม่เสร็จ ยังไม่ได้ เข้าห้องน้ำล้างมืออะไรเงี้ยนะ นี่คำนวณละแต่ถ้าเป็นเคสอื่น มันก็ต้องต่างออกไปนะครับเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามนะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครมาต่อนะครับผม คำนวณละ99เพิ่งตกมาที่12เอง เวลาเราชาร์จที่บ้านได้แค่ 6.6 นะฮะ โอเค 100% ครับผม อันนี้ทำงานตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ นี่ฮะ เขาบอกให้ดึงหัวชาร์จก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาดูการคิดเงินกันนะครับ เดี๋ยวรับชมต่อครับผม เนี่ยครับถอดหัวชาร์จเรียบร้อยแล้วนะทำตาม แอปได้เลย เขาบอกให้ดำเนินรายการต่อนะถอดแล้วปึ๊บ โอเค นี่ฮะสรุปรายการ เนี่ย PT สาขาชะอำ 3มีแห่งเดียวนะที่มี Elexa ได้ไฟ 31.8 กิโลวัตต์ฮาว คูณ 7.5 บาทนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 20 มกราคมผมก็เลยเลือก Elexa นะ คูณ 7.5 บาท วิธีการชำระเงิน ผมจะเลือกผูกกับบัตร ซึ่งเขาเขียนเป็นบัตรเครดิตไว้นะ แต่จริงๆแล้วจะบอกเพื่อนๆว่า อันนี้คือบัตรเดบิตนะฮะ ที่ผมผูกไว้เนี่ยแม้ว่าเขียนใน เมนูของเขาคือเครดิตแต่เราสามารถผูกเป็นเดบิตได้นะฮะย้ำเดบิต และมีสัญลักษณ์ Mastercard เพื่อให้ข้อมูลเพื่อนไปนะ คือเป็นบัตรเดบิตที่มีสัญลักษณ์ Mastercard ของผมนะ โอเค คือบัตรเดบิต ที่มีสัญลักษณ์อื่นเนี่ยผมเคยลองที่ปตท.ปรากฏว่าไม่ได้นะ พอกดชำระเนี่ยเขาจะให้ใส่ OTP นะครับ ให้ครั้งเดียว 549705 ยืนยันไปแล้วก็เช็ค เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณที่ใช้บริการเนี่ย ผูกเป็นบัตรเดบิตได้นะครับยืนยันนะฮะ แบงก์กรุงเทพ บัตรเดบิตมีสัญลักษณ์ Mastercard โอเค ให้ข้อมูลเพื่อนไว้นะผูกบัตรเดบิตได้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับแล้ว รับชมในคลิปถัดไปกันนะครับ รถไฟฟ้า 100% รวมถึงไม่จำกัดระยะทางด้วยครับ สวัสดีครับ